นิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ด้วยที่เหตุที่วรรณคดีเรื่องนี้มีความแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆแม้ว่าเนื้อหาตอนต้นเรื่องจะยังคงรูปแบบตามขนบการแต่งวรรณกรรมจักจักว,วงวงทั่วไปกล่าวคือเรื่องจักจักวงวงมักกล่าวถึงตัวละครเอกเป็น โอรสกษัตริย์ต้องไปเรียนศิลปะวิทยากับฤือศีหรือพรา,มา,าหมณ์ทิสาบามูกแล้วจึงกลับบ้านเมืองระหว่างนั้นตัวละครเอกหรือชายมักถูกยักหรือโจลรกคาให้พักพาดกันภายหลังจึงตามหากันจนพบแต่นิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีอของสุนทรผู้ต่างออกไปคือ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นแนวคิด <c oughs> แปลกใหม่เกี่ยวกับตัวละครฉากสถานที่และให้ความรู้ในเรื่องคติธรรมสอนใจในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีทังนี้พระอภัยมณียังถือว่าเป็นตัวแทนลูกทัดของสุนทรภผูผที่มีที่มีต่อชาวต่างชาติโดยชาวสยามในสมัยนั้นส่วนใหญ่มีมุมมองด้านลบต่อชาวต่างชาติด้วยมองสาเหตุการเข้ามาเพื่อสแสวงหา และกอบกลวยผลประโยชน์ทางทรัพยากรแต่สุนทรผู้มองในมุมกลับว่าสยามก็น่าจะได้รับประโยชน์จากชาวต่างชาติเป็นต้นว่าวิทยาการด้านต่างๆ